Seven eight nine
BUSbecauseofyouishine สวัสดีครับพวกเรา BUS
เมื่อคราวที่แล้วที่อลันไม่อยู่อ่ะ น้องๆเครียดเลยนะ
ไม่มีใครพูด
ไม่หรอกไม่หรอก
ไปพูดมาใครจะพูดดี
วันนี้มาร่วมงานกับ OPPO เป็นไงบ้าง
เขาบอกวันนี้ก็มา Chicken Chill Party นะครับ มาโปรโมทOPPO Reno14 Series 5G ครับผมก็ สนุกดีเหมือนว่าเป็นงาน feel แบบว่าเปิดตัวมีความ formal formal หน่อยพวกเราก็คิดว่า ใหม่สำหรับพวกเราแล้วกันไม่เราพวกเราไม่ค่อยได้มางานแบบ mood แบบนี้บรรยากาศแบบนี้แต่ว่าก็สนุกดีครับ
ครับ
รู้สึกอีกแบบหนึ่ง
แปลกใหม่
โชว์บน stage วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
รู้สึก
มีความแปลกใหม่ด้วยเหมือนกันเพราะว่า
เพื่อนอยู่เหมือนกันครับ
มีเพื่อนป่วย2คนนะครับก็คือมากับคุณคนก็เลยมีการแบบว่าปรับ blocking กันเมื่อคืนมีการแบบแบ่งท่อนกันใหม่อะไรเงี้ย เป็นอีก color หนึ่งของเพลง
color
แต่ว่าเราก็ปรับกันบ่อยนะบางทีก็สมาชิกมาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พี่ก็ขาพวกขาพลิกอะไรเงี้ยครับพี่รันอะไรเงี้ย
ใช่
ปรับกันบ่อย
ตอนนั้นก็เหลือ11คน
จริงแล้วเราปรับกันแบบว่า เราฝึกปรับกันเลยครับ
ใช่
เราปรับไม่ได้เยอะ blocking หรือว่าปรับกันแบบทีนี้หน่อยมันไม่ได้ปรับว่าเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าปรับ ใช่
ก็เลือกคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นพอดีอะไรเงี้ย
สองคนที่ป่วยเป็นไงบ้าง
ก็มีเขา
จริงผมเห็นเขาก็ยังดูดีดอยู่นะครับเป็นการป่วยที่ยังดีดมากอยู่ครับ
เมื่อวานเราประชุมกัน
ใช่เขาเข้าซูมมาเขาพูดเยอะกว่าพวกผมที่นั่งกันอยู่เฉยๆอยู่ครับ
ใคร
พูดเยอะสุด
ให้ผมทายให้พวกพี่ทายดีกว่า
ให้ผมทายคือ
ให้ผมทาย
คุณกับมาร์คคริสครับพี่ว่าใครพูดเยอะกัน
มาร์คคริส
อ้าว
เฮ้ย
ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
แต่รู้ไหมครับว่าใครพูดเยอะกว่าพี่มาร์คกับพี่ขุน
ใครครับ
พี่ยงครับ
พี่ยง
พี่ยงว่าเพราะแบบเด็ดที่เธอพูดเยอะกว่า
ใช่ครับ
เราลองบอกพี่ยงให้พูด
ไม่ได้ครับ
ใครลองบอก
บอกไม่ได้ครับผมว่าผมพูดอยู่เหมือนกันกับพี่ยง
ไม่งั้นประชุมไม่เดินครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาป่วยเป็นอะไรอาการป่วยเป็นไงบ้างแล้วอะ
ก็เป็นหวัดครับเป็นหวัด
ดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
พอแบบว่าใช่ดีขึ้นแต่ว่าพอแบบมันซ้อมไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราเลยต้องแบบตัดสินใจนะก็รอบนี้เราโชว์10 คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องใช้เวลากี่วันอ่ะได้ไปหาหมอไหมอะไรไหมได้คุยกับเพื่อนไหม
เขาไปไหม
น่าจะไปมาแล้วนะ
น่าจะไป
ใช่ใช่
กำลังดีขึ้นครับผมอยู่ในกินยาแล้วก็พักผ่อนอยู่ครับตอนนี้ครับใช่
แต่เราเพื่อนเราสมาชิกบางคนเพิ่งไป fashion week มา
ใช่3คนครับผม
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ตามหน่อฮะ
มีในนักกิจนะครับมีไทยแชนนท์แล้วก็คิวสุ
มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นไงครับ bro
พี่สุ
ผมเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อเลยทีเดียว
เหลือเชื่อเลยครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นผมพูดเยอะผมเพราะว่าผมแบบว่าอยู่ที่นี่ผมพูดเยอะเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยพอผมไปที่ปารีสผมจะเงียบลงนิดนึงนะครับ
แล้วก็มันแบบมันใหม่ด้วยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่มากเพราะว่าเอาจริงผมมันเป็นครั้งแรก กับยุโรปของผมแล้วก็ตอนแรกก็กังวลเรื่องภาษาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแล้วก็รู้สึกว่าเออหูไม่ดับนะแบบมีสติแล้วก็ฟังได้ตอบได้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้คล่องมากแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับ
He's good
แฟชั่นครั้งนี้ครับ
He's good
ก็ตื่นเต้นมาก
Very good
ครับ
อันนี้
นี่ว่าไง
พูดอยู่
ก็รู้สึกสนุกดีครับได้ไปดูแฟชั่นโชว์ได้แบบไปดูเสื้อผ้าไปเจอดีไซเนอร์ดัง ๆ ก็รู้สึกแบบว่าไปเอาประสบการณ์เรามาเรียนรู้ดีครับ
แล้วก็ได้เผยแพร่ BUS Because of You I Shine ด้วยครับเวลาแบบนั่งนั่งนั่งตรงรันเวย์แล้วก็คุยกับคนข้าง
อ๋อใช่ก็คุยกับผมชวนคุยคนข้างๆยับเลย
แล้วผมส่งไปหาเพื่อนนะครับว่าไว้มาถ่ายด้วยกันนะครับที่สองคนแบบรูปแบบ
เพื่อนตอบไหม
จากสื่ออะไรเงี้ยเพื่อนไม่ตอบสักคนเลยสงสัยไม่อยากมาด้วย
แต่ว่าแบบว่ารู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าหมดพวกเราได้ไปด้วยกันเพราะว่าแบบว่ามันได้ไปเห็นแบบว่าศิลปะหรือว่าบ้านเมืองอะไรเขาหน้าแบบว่าไปอยู่ด้วยกันสองคน
Good experience ครับผมนะ
ประสบการณ์ครับ
ๆแต่เห็นเพื่อนพูดอังกฤษผมก็ happy ครับ
แปล
คล่องคล่องกันใหญ่เลยสามคนนี้
คิดถึงคุณมากเลยครับคุณ
คิดถึงอยู่แต่พอถึงเวลาต้องเอาตัวรอดมันก็ต้องพูด
ได้แบบพิมพ์เปิด sentence มาได้แบบ
Honestly
honestly man อะไรอันนี้ก็ดี
อ๋อ นี่ท่องมาจากบ้านเลย
Go for life
honestly
เขิน
I like all BUS
ผมว่าไปต่อดีกว่าพี่
โอ
เคโอเค
อย่าง costume เป็นไงบ้างเราเตรียมอะไรไปบ้าง costume
costume หมายถึงว่า
หมายถึงว่าที่ไปใช่ไหม
ของเราหรือว่าของเขา
ของเราของเรา
ของเราอ่ะครับก็
เดี๋ยวจะมีให้
ให้อะไรอ่ะ
ก็
ไม่ถ้า costume หมายถึงว่าที่
หมายถึงเสื้อเรา
เสื้อเราเองใช่ไหมครับ
เสื้อผ้าเรา
ก็ตอนแรกนึกคนนี้นึกว่าหนาวครับผมไปปุ๊บร้อนเหงื่อซก
ร้อนเหงื่อตกครับผมใส่แบบว่าชุดหนังอะไรอย่างเงี้ยเอาไปแต่ว่าก็ตอนกลางวันร้อนก็เลยเอาชุดหนังไปแต่ costume ก็คือไม่ได้เอาอะไรไปเยอะมากเพราะสุดท้ายวันที่เราเดินไปงานของโชว์เขาก็จะมีเสื้อผ้ามาให้แบบว่าใส่กับเรา fitting กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็แต่งตัวชิวๆครับแบบง่ายๆมาเลยครับผม
ครับผม
แล้วยังมีแผนจะไปต่อกันต่ออีกไหมคนอื่นๆจะมีโอกาสไปถึงบ้างไหม
ก็ต้องรอติดตามครับ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
งั้นแสดงว่ามี
ก็
เราไม่ใช่ไม่อยากบอกนะพี่เราไม่รู้เหมือนกัน
มีฟองกันด้วยไม่รู้ครับ
แต่เร็วๆนี้จะ restage กันค่ะ
เออ
จะอะไรนะครับ
จะ restage
จะ comeback
จะ comeback
อ๋อใช่ครับอีก 9 วัน
อ่า
9วัน
เพราะหลายคนสงสัยว่าการเปลี่ยนสีผม
เออ
มันเกี่ยว
การเปลี่ยน look การเปลี่ยนโทนอะไรเงี้ยมันเกี่ยวข้องกับซิงเกิลนี้ไหม
เกี่ยวไหมคะลูก
เป็นอย่างมาก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วครับ
เป็นความชอบ
อ่ะเราให้คนมีสีผมพูดหน่อยดีกว่าครับ
อาจจะมุกเปลี่ยน look นี่เพราะการ comeback หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนเพราะการ comeback เลยครับ เพราะว่าเหมือนการทำสีผมครั้งนี้มันทำให้มันเสริมการที่มันเสริมให้ผมมี attitude มากขึ้นใน MV เพลงใหม่ด้วย แล้วก็มันเสริมกับเพลงใหม่ละกันให้เราดูมีความเป็นแรปเปอร์ที่โตขึ้นเท่ขึ้นเฟี้ยวขึ้นครับ
แต่ว่าไปถ่ายมาแล้ว MV เพลงใหม่
ถ่ายเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมหล่อมากครับ
แม่
บอกครับผม
หล่อโอเคอะไรล่ะคะเกี่ยวไหมคะ
เออสีเราอะสีผมเราก็เปลี่ยนเหมือนกัน
พูดเยอะหน่อยวันนี้
เอ่อ
แดง
ชอบไปเฉยครับ
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่พี่ถามว่าสีผมเราก็เปลี่ยนเหมือนกันชอบเฉยๆครับ
หมายถึงว่าครับผมก็เกี่ยวกับ MV เหมือนกันครับเหมือนกับจีนวุกเลยที่เหมือนเราทำสีผมที่มันเหมาะกับ character เพลง แล้วก็เหมือนช่วยส่งเสริมการสื่อสาร attitude ของเพลงเพลงนั้นก็คือแบบเพลงนี้ก็อย่างของจีนก็จะมีความแบบ silver silver แต่ตอนนี้ก็ fade เป็นทองแล้ว
ใช่ครับ
มันจะมีของจีนจีนก็จะมีความแบบเท่ๆ cool ๆป่าๆอะไรเงี้ยส่วนผมก็อาจจะแบบ feel แบบร้อนแรงเดือดเดือด
แรง
ส่วนของจังเป็นไง
ครับ
เอ้ยของจันก็อันนี้ปรับแล้วนี่
ของผมก็จะดูเป็นบอสดีครับ
อ่า
เท่ๆครับ
อ่าครับ
เป็นหัวหน้า
ครับ
อ่ะ
หมายถึงว่าเป็นหัวหน้า
ไม่ ทำไมคุณถึงแบบทำไมสีคุณมันแบบว่าไปทำอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า
รู้สึกมันไม่เหมือนกับตอนถ่าย MV นะ
สีมันหลุดๆไปครับ ผมไปตัดผมมาครับไปตัดผมมาหนึ่งรอบแบบว่า แต่ว่าตัดเพื่ออะไรก็ยังไม่บอกครับเพราะยังไม่มี
มีด้วยเหรอ
ตัดเองเนี่ย
ไม่น่าเพื่ออะไรน่าจะแค่ยาวเกิน
คน
มันไม่มีก็ให้มัน
เอาจริงไม่เอาจริงมีคนหนึ่งพี่มาร์กไง
มีได้
พี่มาร์ค
สมมติว่าเดี๋ยวโทรหาพี่มาร์กก่อนฮัลโหลพี่มาร์คพี่มาร์คทำไมถึงเปลี่ยนสีผมอะ
โทรกับโทรศัพท์เลยเนี่ย
อันนี้รู้แล้ว
Oppo
พี่มาร์คตอบอย่างนี้อ๋อมาร์คชอบครับ
ครับผม
ไทยมีอะไรเปลี่ยนบ้าง
ไอ้นะครับ
การ comeback ครั้งนี้เราเปลี่ยนอะไรบ้าง
ไทยมีอะไรเปลี่ยน
อ๋อผมรู้สึกว่าการ comeback ครั้งนี้
เปลี่ยน
ไม่ใช่ คือสีผมผมไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนคือพวกเรา
แก้ม
พวกเราทุกคนเฮ้ยหมายถึงว่าเอาจริงแก้มด้วย แล้วก็จริงๆคือพอการ comeback ครั้งเนี้ยเหมือนเราจะเหมือนในการทำงานหรือว่าในการทำเพลงแต่ละอย่างคือเราจะมีเหมือนเราจะร่วมเหมือนใส่ความคิดหรือว่าใส่ attitude ของเราไปในทุกชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าการ comeback ครั้งนี้ก็น่าเป็นมาด้วยแบบว่า attitude ที่มากขึ้น แล้วก็ความเป็นตัวเองของเราของ BUS ที่มากขึ้น ก็คือจะเป็นตัวผมมากขึ้นจะเป็นตัวเพื่อนทุกคนมากขึ้น นี่
เออะไรเอ
ครับนี่แหละครับ
เอยังไง
ก็
เปลี่ยนยังไง
ก็เหมือนพี่ไทยเลยครับก็เหมือนแบบว่ามี attitude มากขึ้นอะไรอย่างงี้
เป็นหนูจะเป็นแบบพี่ไทยเลยเหรอลูก
อะไรนะครับ
หนูจะเป็น
เฮ้ยเป็นแบบพี่เลยเหรอเนาะ
พี่ไทยเลยเหรอลูก
อะไรนะเหมือนเป็นเหมือนพี่ไทยแล้วกันครับเป็นเหมือนพี่ไทยก็คือเรื่อง attitude อะไรอย่างงี้ที่แบบว่ามันจะเพิ่มขึ้นในเพลงต่อไป
โตขึ้น
เพลงนี้เราจะโตยังไงโตขึ้นขนาดไหนเอ
ก็
กี่ขวบดีอะ
ต้องรอดูใน MV เลยดีกว่า
ฟังไว้ครับทุกคน
ผมยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
อ่ะพูดละพูดอ่ะพี่พูดก่อนพี่พูดก่อนพี่พูดยังไม่ได้พูดเลย
ครับผมก็จริงๆ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมครับ
ผมเปลี่ยนคอนแทคเลนส์สีใหม่ครับ
นี่
ก็จะเป็นสีใหม่
ไม่ใช่ครับ รอติดตามวันที่ 9
วันที่9
หรือเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เพราะอะไรคะอยากให้ลุคดูเป็นแบบ
เพราะว่าเราต้องการเรียกว่า attitude ที่โตขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นสีที่มันเรียกว่าทำให้ลุคเราดู strong ขึ้น attitude ที่แบบมองไปแล้วมันดูคมขึ้น
แต่ละคนที่พูดมา
สุดยอดจริงๆครับ
ทุกอย่างที่ทำที่เปลี่ยนเนี่ยเพื่อส่งเสริม attitude ที่เราจะเล่าเรื่องสื่อสารอารมณ์
ใช่
ประโยชน์ทั้งนั้น
ไม่มัน
แล้วหลาย ๆ คนที่พูดมานะครับ ก็จะมีแบบว่าความแบบอ่ะ list ได้เลย ความ strong ความแบบแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เหมือนมีบอสมาด้วยอะไร
ใช่
บอสอะไรก็ไม่รู้เออ
โอเคลืมไป
ซึ่งมันเหมือนกับที่เราเพิ่งปล่อยชิ้นงานไปวันนี้
อ๋อใช่สิครับ
นั่นน่ะสิ
ซึ่งชิ้นงานคืออะไรครับ
ก็วันนี้ไงที่เขาปล่อยเป็นวิดีโอใช่ไหมครับเราก็จะมีขึ้นแบบว่าคำอะไรอย่างงี้เยอะ
มีประโยค
Same as
พุดดิ้ง
มันเหมือนมีคำประโยคหนึ่งแล้วกันที่หมายถึงพูดว่าเหมือนเราอ่ะเป็นเราในตัวใหม่แต่ว่าเป็นเราตัวเดิมไอ้ขอโทษ
ฮะอะไรนะคุณ
ว่าจิมุหมายถึงว่า
เข้าใจอยู่
จิมุหมายถึงว่าเรายังเป็นคนคนเดิมอยู่
ใช่แต่ว่า
เวอร์ชันใหม่
แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่แข็งแรงขึ้นที่โตขึ้นครับผมก็ในชิ้นงานที่เราปล่อยประมาณนี้ก็สามารถไปดูพวกแบบประโยคอันนี้ได้ ก็มันจะลิงก์ถึงเพลงลิงก์ถึงอัลบั้ม2ลิงก์ถึง attitude ที่เราจะกลับมาด้วย
แล้วพี่ฮาร์ทนะคะ
ครับผมคำถาม
ฮาร์ทเปลี่ยนยังไงฮาร์ท
ฮาร์ทเปลี่ยนยังไง
อ๋อเออ honestly I think
เฮ้ยเห็นว่า
ไม่คือสำหรับฮาร์ทคิดว่าแบบจริง ๆ เหมือนเพื่อนๆเลยครับที่แบบว่าจริง ๆ เรามีการแบบเพลงนี้จะมีความค่อนข้าง พูดยังไงดีนะ
เอ้ดีๆนะ
เป็นเดือดขึ้นแล้วกันเดือดขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างงี้ ใช่ครับแล้วก็จริงๆมีฮาร์ทชอบท่าเต้นมาก ใช่
ทำไมอ่ะท่าเต้นมันเป็นยังไง
ท่าเต้นที่มันแปลกจาก
เอาแล้วเปิดมาเรื่องนี้แล้วเอาแล้ว
เป็นยังไงล่ะ
มันก็หมายถึงว่ามันเรามีส่วนร่วมในการตั้งแต่แบบ brief choreograph เลยด้วย แล้วก็พอมันออกมาแล้วก็แบบ ผมว่าผมชอบที่สุดตอนนี้ในทุกๆเพลงอยู่ตอนนี้ใช่ตั้งแต่เต้นมา
มันที่สุด
ใช่
มันที่สุดเลยแล้ว
เหนื่อยที่สุดเลย
ผมกลัวแล้วผมพูดเลยได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่ะพี่แน็กกับพี่แน็กเราเปลี่ยนยังไง
ครับ
ชอบท่าเต้นไหมชอบท่าเต้นเหมือนกันไหม
เจาะจมูกครับ
ถ้าเต้นใช่ไหมครับ ก็เอาจริงถ้าเกิดพูดถึง look ภายนอกก็ไม่ได้เปลี่ยนไปครับผมแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าเรื่องของ attitude เรื่องของ inner ข้างในเรามีเปลี่ยนไปในทางที่มันแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของท่าเต้นเนี่ยรู้สึกว่า ผมว่าตอนนี้ผมให้เป็นเพลงที่เต้นเหนื่อยที่สุด เพราะว่าเต้นเพลงนี้ที่ไรอ่ะแค่ถึงยังไม่ได้เต้นแรงมาก แต่เต้นจบเพลงหนึ่งก็หอบไม่ไหวแล้วครับใช่เป็นเพลงที่เหนื่อยมากจริง
ซึ่งจบเพลงหนึ่งหอบไม่ไหวแล้วแล้ว MV เราเก้นเต้นกี่รอบ
MV เราเต้นหลายรอบ
ตอนถ่ายไม่
ไม่เออเราใช้เวลากี่วันในการถ่ายเนี่ย
2 วัน
เราเริ่มมีแบบเทคนิคในการแบบว่า
เทคนิค
อ๋อแต่เรา
แบ่ง part
ใช่เราถ่ายแบบว่าวันแรกก็ถ่าย story ไปเลยวันที่สองก็เต้นทั้งวันอย่างเดียว
โอ้เน้นเต้นเลย
เน้นเต้น
เน้น
มาที่พี่คอปเตอร์ของคนเรายังไม่ได้บอก
อ่ะ
ครับผม
ขายเพลงนี้นิดนึงก่อนวันที่9ขายเพลงให้พี่หน่อย
ขายเพลงนะครับ
เพลงนี้นะครับไม่ใช่เพลงหน้า
เพลงนี้นะไม่เพลงหน้า
ฝากเพลงหน้าก็ได้ครับ
เพลงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเอาจริงผมไม่เคยตอนที่ผมถ่ายผมไม่เคยไปดูแบบ playback สักรอบเลย
เฮ้ย
เพราะผมมั่นใจว่า
เพราะผมมองไม่เห็นหรอ
ผมมั่นใจว่าเพลงนี้จะออกมาดีครับคือผมเชื่อเพราะว่า costume เสื้อผ้าหน้าผมพูดจริงว่าต้องลองกรี๊ดแน่นอน
คุณลอง
กรี๊ดอุ้ยอะไรไม่ใช่ครับผม
ส่วนตัวเราชอบอะไร
ส่วนตัวผมชอบอะไร
ในเพลงนี้เราชอบอะไร
ผมชอบ แสงครับฉากชอบชุดชอบหน้าพวกเราแล้วก็ชอบทรงผมชอบทุกอย่าง
การแสดง
ชอบทุกอย่าง
message ที่เรา
ชอบทุกอย่าง
ส่งกันเป็นภาพยนตร์
message ที่เล่าในเพลงด้วย
อันนี้ก๊อปคำตอบผมมาเนี่ย
ผมก๊อปคุณนั่นแหละ
โอเค
เออ
อ่ะพีม
อ่ะ ปิดให้พี่หน่อยอ่ะ
costume กี่ชุดพีม
เออสองครับอีกนิดเดียวผมจะเนื้อเพลงออกมาแล้ว
เอาไม่ได้ออกไปแล้วเหรอ
ก็ฝากเลยครับผมอุ้ยเกือบหลุดชื่อเพลงครับผมฝากด้วยครับผมวันที่9กรกฎาคม
เกือบแล้ว
นะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มที่2ของพวกเราเป็นเพลงแรกของพวกเรา กลับมาพร้อม attitude ที่มากขึ้นเรื่องที่อยากเล่ามากขึ้นครับผม
ผมก็ตามชิ้นงานได้ทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับ
ครับผม
BUSbecauseofyouishine ครับผม
ครับ
แอคดำ
แอคดำแดงครับแอคแดงแอคดำแดง
ตอดกันไปเรื่อย
โอเค โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับแอคดำแดงนะครับ
อ่ะหนูยืนเก็บ
Welcome to Star Society.